คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ เหตุใดคำทำนายของนอสตราดามุสจึงถูกพูดถึงอีกครั้งหลังโป๊ปฟรานซิสสิ้นพระชนม์ขอบคุณข้อมูลจาก บี บี ซี ดอท คอม ครับ หลังจากการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส การค้นหาชื่อนอสตราดามุส นักพยากรณ์ชาวฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบหก เพิ่มขึ้นอย่างมากในโลกออนไลน์ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คำทำนายของเขาปรากฏขึ้นในช่วงที่เกิดเหตุการณ์สำคัญต่างๆของโลก เพราะเหตุใดจึงยังมีคนสนใจนักพยากรณ์ผู้นี้อยู่จนถึงปัจจุบัน มิเชล เดอ นอเทรดาม หรือที่รู้จักกันในชื่อนอสตราดามุส เป็นแพทย์ชาวฝรั่งเศสที่รักษาผู้ป่วยโรคระบาด นอกจากนี้เขายังเป็นนักโหราศาสตร์สมัครเล่นที่เขียนคำทำนายที่ชื่อว่า เล พรอเฟซี่ ซึ่งตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยชุดคำทำนายประกอบด้วยบทกวีสี่บรรทัดอันลึกลับ เก้าร้อยสี่สิบสอง บท ซึ่งเขากล่าวอ้างว่าสามารถทำนายอนาคตได้ โดยส่วนใหญ่มักเกี่ยวกับเหตุการณ์ร้ายแรง บทกวีเหล่านี้มักถูกอธิบายว่าเป็นการกล่าวที่มีความคลุมเครือและขาดบริบท โดยหนึ่งในบทกวีเหล่านี้ได้รับการแปลความว่าหมายถึงการสิ้นพระชนม์ของพระสันตะปาปาองค์ชรา ซึ่งโพสต์บนโซเชียลมีเดียและบทความออนไลน์ บางส่วนได้เชื่อมโยงบทกวีนี้กับการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส อย่างไรก็ตามมีพระสันตะปาปาหลายสิบพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมา ดังนั้นจึงไม่ชัดเจนว่าเหตุใดบทกวีดังกล่าวจึงยังเกี่ยวข้องกับพระสันตะปาปาฟรานซิส โหราศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ในทางปฏิบัติแล้วไม่มีการสนับสนุนในทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งอ้างว่าดวงดาวสามารถมีอิทธิพลต่อเหตุการณ์ของมนุษย์ ศาสตร์นี้ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ร้านหนังสือโหราศาสตร์ผุดขึ้นทุกมุมถนน และมีผู้ทำอาชีพโหรหรือนักทำนายคอยให้คำแนะนำในทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องอาชีพการงาน ความสัมพันธ์ไปจนถึงสุขภาพ หนึ่งในนั้นคือนอสตราดามุส ที่เปิดให้บริการด้านโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมาก โดยเขาตีความทำนายดวงชะตาให้กับคนรวยและผู้มีอำนาจ อย่างไรก็ตามนอสตราดามุสไม่เคยได้รับการฝึกอบรมอย่างเป็นทางการในด้านโหราศาสตร์ ซึ่งถือเป็นสาขาวิชาในสมัยนั้น และเพื่อนร่วมสมัยในยุคนั้นของเขาบางคนก็มองว่านอสตราดามุสเป็นคนหลอกลวง แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนี้ บทกวีสั้นๆที่แฝงความหมายลึกลับของเขาก็ยังได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ประชาชนในเวลานั้น และบทกวีหลายฉบับของเขากลายเป็นหนังสือขายดี ศตวรรษที่ สิบหก เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากลำบากสำหรับชาวยุโรปส่วนใหญ่ ซึ่งต้องเผชิญกับสงคราม พืชผลเสียหาย และความอดอยาก ขณะที่กาฬโรคก็กำลังบ่อนทำลายเมืองต่างๆ ท่ามกลางความโกลาหลเหล่านี้ คำทำนายของนอสตราดามุสก็มอบทั้งคำเตือนและการปลอบใจที่แสนประหลาด ทุกคนมีความวิตกกังวลมากในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ดอกเตอร์มิเชล เฟฟเฟอร์ นักประวัติศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์และศาสนาจากวิทยาลัยแมกดาเลน มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดกล่าว ในช่วงเวลาที่มีความไม่แน่นอนอย่างมากเช่นนี้ ผู้คนต่างแสวงหาคำตอบ คำแนะนำ และแสวงหาความมั่นใจว่ามีแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นรออยู่ข้างหน้า เช่นเดียวกับผู้คนในปัจจุบันที่มักหันไปพึ่งการดูดวงชะตา ผู้ติดตามนอสตราดามุสในสมัยนั้นพบว่าผลงานของเขาช่วยให้พวกเขาเข้าใจโลกที่ปั่นป่วน และรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น หลายร้อยปีต่อมาผู้สนับสนุนของนอสตราดามุสได้กล่าวอ้างว่าเขาได้ทำนายเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์มากมาย รวมถึงสงครามโลกทั้งสองครั้ง การทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ ประเทศญี่ปุ่น การขึ้นสู่อำนาจของฮิตเลอร์ และการระบาดของโควิด สิบเก้า แม้ว่าเขาจะไม่เคยเอ่ยชื่อเหตุการณ์เหล่านี้ก็ตามคำทำนายของนอสตราดามุสเขียนขึ้นด้วยคำพูดที่คลุมเครืออย่างยิ่ง ซึ่งสามารถเข้าได้กับสถานการณ์ใดก็ได้ โจเอล โรโลคอสเตอร์ ศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ยุคกลาง ที่มหาวิทยาลัยโรดไอซ์แลนด์กล่าว เมื่อคุณเกิดความไม่แน่ใจ กำกวมและไม่ชัดเจนเพียงพอ ก็สามารถหาคู่สถานการณ์ที่ตรงกับคำทำนายได้ ถึงกระนั้นชื่อและคำทำนายของนอสตราดามุสก็ยังคงเป็นที่จดจำของสาธารณชน นอกเหนือจากคำทำนายของเขาที่เหนือกาลเวลา เนื่องจากมีเพียงไม่กี่เล่มที่มีวันที่ระบุอย่างชัดเจนแล้ว หนังสือที่ตีความงานเขียนของนอสตราดามุสยังมียอดขายมหาศาล โดยมีหนังสือมากกว่า หนึ่งร้อย เล่มที่ถูกตีพิมพ์ในภาษาอังกฤษเพียงแค่ภาษาเดียวเท่านั้น การตีความคำทำนายของเขาในสิ่งพิมพ์ที่ออกมาใหม่ๆ ซึ่งเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ข่าวระดับโลกช่วยทำให้นอสตราดามุสเป็นที่รู้จักของสาธารณชนในศตวรรษที่ ยี่สิบ หลังจากเหตุการณ์ เก้าทับสิบเอ็ด หนังสือของนอสตราดามุสก็ติดอันดับหนังสือขายดี เนื่องจากผู้ติดตามเชื่อมโยงคำทำนายของเขากับเหตุการณ์โจมตีดังกล่าว หนังสือพิมพ์ The New York Times รายงานว่า อีเมลที่เป็นกระแสไวรัลหลังจากเหตุการณ์โจมตี เก้าทับสิบเอ็ด ได้รวบรวมข้อความต่างๆของนอสตราดามุสและคำพูดที่ไม่ใช่ของเขาเองเข้าด้วยกันเพื่อสร้างข้อความที่ชักจูงให้เห็นว่านอสตราดามุสทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น โดยข้อความดังกล่าวมีใจความว่าไฟไหม้เมืองใหม่อันยิ่งใหญ่ในเมืองยอร์กจะมีการพังทลายครั้งใหญ่ ผู้สนับสนุนของเขาอ้างด้วยว่านอสตราดามุสทำนายเหตุการณ์อื่นๆอีกด้วย เช่น การลงจอดบนดวงจันทร์ของยานอพอลโล ภัยพิบัติจากกระสวยอวกาศชาเลนเจอร์ แม้แต่การสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ทั้งนี้ในปัจจุบันมีความเป็นไปได้มากว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจข้อความต้นฉบับของนอสตราดามุส แต่กลับพบเห็นเขาในบทความออนไลน์ หรือมีมบนโซเชียลมีเดีย คำทำนายอื่นๆเกี่ยวกับพระสันตะปาปาได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งทางโลกออนไลน์ คำทำนายเกี่ยวกับพระสันตะปาปา ซึ่งเชื่อกันว่าเขียนโดยนักบุญมาลาคี ถูกบางคนตีความว่าพระสันตะปาปาฟรานซิส อาจเป็นพระสันตะปาปาองค์สุดท้าย แต่นักวิชาการได้ตั้งคำถามถึงที่มาที่แท้จริงของข้อความนี้ และระบุข้อความนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเหตุผลทางการเมือง คำทำนายนั้นน่าสนใจและชวนหลงไหล และบางคนก็เอนเอียงไปทางแนวคิดประเภทนี้ ซึ่งอยู่นอกกระแสหลัก มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา โจเซฟ อุซินสกี้ ศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยไมอามีกล่าว บางครั้งความบันเทิงก็ผลักดันให้ผู้คนมีความเชื่อ บางครั้งผู้คนก็แค่ยอมรับเพียงแนวคิดที่ให้ความสบายใจหรือน่าสบายใจ ในยุคที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน จึงไม่น่าแปลกใจที่คำทำนายของนอสตราดามุส และคำทำนายอื่นๆจะยังคงได้รับความนิยม ผู้เชี่ยวชาญกล่าว ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก โหราศาสตร์และการทำนายดวงชะตา การแสวงหาการทำนายเหตุการณ์ในอนาคต หรือค้นพบความรู้ที่ซ่อนอยู่ มีเสน่ห์น่าดึงดูดใจอย่างมาก ดอกเตอร์เฟฟเฟอร์กล่าว มนุษย์ไม่ได้เก่งในเรื่องการจัดการกับความไม่แน่นอนเสมอไป นักโหราศาสตร์และนักพยากรณ์ได้รับการยกย่องตลอดมาในประวัติศาสตร์ เนื่องจากพวกเขาสามารถช่วยผู้คนในการตัดสินใจที่ยากลำบากได้ และพวกเขาก็ยังสามารถปลอบโยนผู้คนได้ โดยบอกเป็นนัยยะว่ามีแผนที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นรออยู่ข้างหน้าในอนาคต นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคำทำนายของนอสตราดามุสจึงถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังโป๊ปฟรานซิสสิ้นพระชนม์ ขอบคุณข้อมูลจาก บี บี ซี ดอท คอม ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสารคดีจากคนค้นโลกนะครับ